สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้เป็นเกม Soul Land New World ผมจะแนะนำเรื่องการเพิ่มค่า CP ที่เกี่ยวกับการกินอาหารนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์ม เราทำอะไรได้บ้าง เนื้อเบคอน นำเนื้อเบคอน นม นะแล้วก็ไข่ รวมถึงพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งก็จะมีข้าวโพด ข้าวสาลี มันฝรั่ง อ้อย เครื่องแปรรูปตรงนู้นทำเนยได้ครับทำเนยได้ทำครีม แล้วก็ทำชีสได้นะครับจากผลิตภัณฑ์จากนม อันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำอาหาร เพราะว่ารอบนี้เราจะมาทำอาหารเพิ่ม CP กัน พอเรา เข้าฟาร์มเนี่ยทำโน่นทำนี่จะมีของสะสมเยอะมากพอนะ เราออกไปข้างนอกครับ แล้วก็มาที่การปรุงอาหาร ตรงนี้เมืองสวดทัวร์ หม้อปรุงอาหารเนี่ยแล้วปรุงอาหาร ก็จะดูว่าแต่ละอาหารเนี่ยเขาใช้สูตรอะไรบ้าง แต่ละสูตรเลเวลเท่าไหร่ เวลาทำมาแล้ว EP เท่าไหร่ ตอนนี้เลเวลอาหารผมอยู่ที่ 10 ผมสามารถทำอาหารเลเวล10 ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย สูตรอาหารแต่ละอย่างเพิ่มอะไรบ้าง ก็มาดูตรงนี้ จะบอกได้อะไรบ้าง ได้คะแนนเท่าไหร่ นะเอฟเฟกต์คะแนนเท่าไหร่ เราจะทำอาหารไว้กินก็ได้ในบางส่วนถ้าเราจะกินนะครับ ซึ่งมันก็ช่วยได้มากเหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะแบบไหน อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเอาตรงนี้ ก็จะได้เป็นค่า HP เพิ่มขึ้น นะถ้าตรงนี้ ก็จะเป็นทักษะกายเพิ่มขึ้น อาจจะมีอาหารสักอย่างหนึ่งที่เราชอบและเก็บไว้กิน เป็นชิ้นเป็นอย่างๆไป เพราะว่าถ้าอาหารทองเนี่ยอยู่ได้1 ชั่วโมงบับ อาหารม่วงก็อยู่ได้30 นาทีนะครับ แต่ที่เราจะเพิ่ม CP จะเป็นตรงนี้ กดมาที่ทักษะชีวิต มาที่ทำอาหารแล้วก็มาที่เส้นทางอาหารครับ มันจะเป็นของเอาซื้อขา เอาซื้อขาเนี่ยเขาใช้เรากินอาหารกินเข้าไปกินเข้าไปเรื่อยเมื่อกินที่จุดที่กำหนดเราก็ได้ CP เพิ่มขึ้นครับ อย่างเช่นตอนนี้เอาซื้อขาแนะนำเลเวล3อาหารที่แนะนำที่สว่างมีอะไรบ้างเห็นไหมครับมีแค่นี้เอง เนี่ยผมก็กินไป ครับ เห็นไหมครับ มันจะได้คะแนน แต่เมื่อกี้เป็น buff ที่มันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเป็น buff อาหารนะอันนี้ได้คะแนน เราต้องกินไปให้มันได้เลเวลถัดไปครับ ถึงจะ ได้ CP มาดูนี่ดีกว่า อันนี้เลเวล0กำลังจะ1 2/3 ขึ้นง่ายๆครับ เดี๋ยวลองดูว่า กินทอดมันปลาไปอันหนึ่ง เห็นไหมครับ เนี่ยพอมันขึ้นไปเลเวลถัดไปไง มันก็จะ ได้ CP นี่ครับได้ละ อันไหนที่มันเตรียมขึ้นเลเวลเนี่ยเราก็กินไปก่อน อันไหนที่มันเลเวลขึ้นไปเยอะแล้วเราอาจจะรอก่อนก็ได้ครับ อย่างเช่นนี้อันเนี้ย มีโอกาสที่เราจะขึ้นเลเวลครับ แล้วกินไปสูงสุดปึ๊บ ขึ้นยัง ไหมเป็นเลเวล2ละ เดี๋ยวทำนี้เป็นเลเวล2บ้าง คะแนนนะครับมันก็มีคะแนนมาเกี่ยวข้องด้วย ไปอีกเวลหนึ่ง ไอตัวนี้ กินไม่ได้มันเลเวล55เนี่ยครับก็คือวิธีการเพิ่ม CP จากการทำอาหารก็คือเล่นในฟาร์มทำนู่นทำนี่มันฟรีอยู่แล้วแล้วก็เอาวัตถุดิบมาทำเป็นอาหารแล้วก็เอามาอัพ CP ในส่วนตรงนี้ครับมันก็เล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราพยายามทำทุกทางเพื่อให้ CP มันขึ้นนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่น่าสนใจครับเพราะว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่มีเวลาทำฟาร์มแล้วก็กลับมาทำอาหารแค่นั้นเอง โอเค งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ